เหตุการณ์สะเทือนขวัญที่คนไทยไม่เคยลืมก็คือ เหตุระเบิดที่ยะลา 22 กันยายน พุทธศักราช 2520 เป็นเหตุการณ์ที่มีผู้คิดลอบปลงพระชนม์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและผู้ตามเสด็จ ขณะที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระพันปีหลวง กรมสมเด็จพระเทพ และกรมพระศรีสว่างควัฒนไปพระราชทานรางวัลแก่ครูสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ และพระราชทานธงประจำรุ่นแก่ลูกเสือชาวบ้าน ที่สนามลงพิธีช้างเผือกในสวนสาธารณะเทศบาลเมืองยะลา ในวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2520 ก่อนเกิดเหตุระเบิดราว 20 ชั่วโมง ได้มีตำรวจชั้นนายพลขี่รถมอเตอร์ไซค์ฝ่าสัญญาณไฟจราจร พุ่งชนรถยนต์พระที่นั่งซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงขับอยู่ เหตุการณ์อลหม่านเล็กน้อย ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงทอดพระเนตรอยู่โดยไม่มีพระราชกระแสรับสั่งอย่างใด จนกระทั่งคนเจ็บที่กำลังหมดสติได้ถูกนำตัวไปให้พ้นจากที่เกิดเหตุ แล้วจึงทรงขับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จต่อไปยังพระตำหนัก วันที่ 22 กันยายน อันเป็นวันเกิดเหตุ คนร้ายได้วางระเบิดไว้2ลูก โดยลูกแรกได้ผูกชนวนระเบิดไว้กับไฟแช็กตัวหนึ่ง หากบังเอิญมีคนไปหยิบระเบิดก็จะทำงานทันที และระหว่างช่วงที่คนกำลังชุลมุนวิ่งหนี ก็จะไปเหยียบกับระเบิดอีกลูกที่ฝังไว้ นี่คือแผนการของคนร้าย ช่วงเวลาบ่าย ขณะในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยสมเด็จพระพันปีหลวง และพระเจ้าลูกเธอทั้งสองพระองค์ ทรงประทับบนพลับพลาที่ประทับ ซึ่งมีประชาชนมาเฝ้ารับเสด็จราว 30,000 คน ก็ได้มีราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จคนหนึ่งเผลอไปหยิบไฟแช็กดังกล่าว เป็นเหตุให้ระเบิดลูกแรกเกิดระเบิดขึ้น ราษฎรต่างพากันแตกตื่นและเหยียบกับระเบิดลูกที่สองจนเกิดระเบิดขึ้นอีกครั้ง แรงระเบิดทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 47 คน บาดเจ็บสาหัส 11 คน ขณะที่เกิดความโกลาหลนั้น บรรดาเจ้าหน้าที่และผู้บังคับบัญชาลูกเสือชาวบ้าน ได้เข้าระงับควบคุมฝูงชนอย่างฉับพลัน มีการใช้เครื่องขยายเสียงแบบมือถือที่เตรียมไว้แล้ว ปลอบโยนประชาชนมิให้ตื่นตระหนกให้อยู่กับที่ ขณะเดียวกันก็มีการลำเลียงผู้บาดเจ็บไปยังโรงพยาบาลใน